กดหรือยังอ่ะ
คุณไปยืนรอเลยยืนรอตัดเลยถ้าเกิดผมเปิดปุ๊บมันไม่มีเพชรตัดได้เลย
ได้
โอเคนะมาเอาแล้วเพื่อนขอแล้วนะ ขอละสาธุ อย่ามาจี้ใจ เต้นอีกนิดเต้นอีกนิด
พอพอ
หนึ่งสองสามเพชร เพชรมาเพชรสักอันหนึ่งสักอันหนึ่งมา
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
มาสวัสดีครับทุกคนอยู่ผมด้วยเน็กนะฮะแล้ววันนี้ผมพาแฟนมาเล่นด้วยนะฮะนิ้งนั่นเองอ่าก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Garena Free Fire กันนะครับผมเสียงแหบนะตอนนี้เราต้องรีบถ่ายด้วยฝนมาแล้ว
ใช่ฝนมาแล้ว
<laughs> นั่นคือเดี๋ยวเราจะแข่งสู่ประตูสู่เพชรใครแพ้โดนแกล้งไม่ใช่
อะไร
นั่นนะฮะทุกคนครับก็คือกติกาก็คือนะเกิดว่าใครสุ่มได้เพชรเนี่ยถือว่าไม่โดนไม่โดนตัดเชือกเห็นไหมเชือกมันมีแค่สามเส้นนะทุกคนครับใครโดนตัดสามเส้นก็ตกใส่หัวแตกเปียกแค่นั้นเองอ่าก็ประมาณนั้นถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้ชุดนี่เลยเนี่ยไอจีไอชุดทองทองเนี่ยนะก็คือชนะเลย
เออ อ
อีกฝั่งหนึ่งก็โดืนเลยเปียเลยเข้าใจบอ
ม ได้ได้
อ่ะโอเควันนี้ก็สนุกสนานนะกันแล้วนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วกันไปลุยกันเลยมา
ไม่
มาไปก่อนบอกให้ชุ่ม อ๋อ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุ่ม ชุ่ม ชุ่มชุ่ม
โอ้ย ฝนก็ยังตกอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามโอ้อามึงจะก่อนหรือให้กูก่อน
ชุ่มเอ้ ย มันก่อน
เชี่ยลวกด้วยมืออะ
หลอกไปว่า
<laughs> ลวกไปว่าลวกนั่นแหละ
หลอกไปว่าโกง
ประตูอันไหนเดี๋ยววะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอันไหนเดียวทุกคนครับคอมเมนต์หน่อยใครคอมเมนต์หน่อยพูดเกี่ยวกับไลฟ์สดไอ้สัตว์
เนี่ยดูสิมันเสียวมากอ่ะมัน
เอานะผมอันที่สามนะ
มันจะขาดแล้ว
อันที่สามนะเปิดเลยนะห้าบานปั๊บ เพชรดิเพชรอะเพชรดิเพชรสักอันหนึ่งเพื่อนเพชรอะเพชรสักอันหนึ่งโอ้โห
ไม่ได้
ไม่มีเพชรเลยเหรอ เอ้ยตัดเส้นเดียวนะเว้ยมีอย่าตัดหมดนะไอ้สัสตัดเส้นเดียวนะ
แต่แต่แต่
ไม่ ไม่ เส้นเดียวนะเว้ยเส้นเดียวนะ ยังยังเชี่ยเชี่ยโอ้ย
ของมึงเหมือนจะขาดแล้วอ่ะ
กู เออกูกลัวมันจะขาดใส่หัวกูก่อนนะตอนนี้เอาตากูละตากูละ ในสามประตูนี้มันจะมีเพชรอยู่หนึ่งบาน
นี่ใช่ไหม
เลือกให้ดีไม่คุณต้องเลือกก่อนว่าจะเปิดประตูไหน
อันกลาง
อ่าก็เปิดไปเปิดเลยกดห้าอันนั่นแหละ อ่า มาดูไม่มีอาหารหมาอาหารหมาอีกอันอ่ากองสกินปืนปั๊บไม่มี
อะไรวะ
ไม่มีมา
เอ้ย
พร้อมหรือยังครับขอเสียงหน่อยครับ
เส้นเดียวนะ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ให้พร้อม
ขอเสียงหน่อยเดี๋ยวเอ๊ะ
ให้พร้อม
เอ๊ะ อย่ามาจี้ใจฉันมากไป เส้นได้เล็ก
เอ้
แค่เส้นใหญ่
ยเล่นเลย
เขาเล่นเขาเต้นยังไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มา
เส้นเดียวเลยเว้ย
เอานะ หนึ่งเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งสองสามอ้าวอุ้ยเชี่ยเสียงมันพรเลยว่ะ
มา
มาตาใคร
ตาคุณ
ตาผมใช่ไหมเมื่อกี้คุณเอาตรงกลางไม่ได้ผมเอาอันขวาไม่ได้ขวาร้ายซ้ายดีมาเพื่อนเพชรให้เพื่อนหน่อยพี่เอ้ยเพชรป่าเพชรดิ
ไม่มี
เพชรห้าสิบเพชรโอ้โห
อีกนานไหมเนี่ยกว่ามันจะได้เพชรอะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะ
มึงเปียกก่อนแล้วอะดิ
เอาเร็ว เออกูว่ากูจะเปียกก่อนแล้วนะ เอ้ยตัดตัดให้มันเหลือเส้นเดียวก่อนตัดให้มันเหลือเส้นเดียวก่อนเอาตัดก่อน เส้นเดียวเส้นเดียวเพื่อชีวิต เอ้ย ไอ้เชี่ยทำไมมันแบบ ลูกโป่งกูทำไมมันดูแบบคอนแคนจังวะเอาตาคุณซูม ซูมซูม
อันกลางเหมือนเดิม
จะได้ไหมจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อะไรวะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ยได้เฉยเลย
ไม่ได้อะ เหรอ
เออ
ชนะแล้วดิ
ไม่ไม่ได้แค่เพชรได้แค่เพชรแค่ไม่โดนตัดแค่ไม่โดนตัด
เฮ้ย
เออแค่ไม่โดนตัด
หลอกตัวไปนะ หลอกตัวไปนะ
อะไรวะ เชื่อแล้วกูจะเลือกกันไหนวะเนี่ยผมโดนตัดอีกอันนึงผมแพ้เลยเนี่ย
อันกลางดิ
เอานะอันกลางนะ เมื่อกี้คุณเลือกอันกลางแล้วนี่
เชื่อกูเหรอ
ไม่รู้อ่ะกูเชื่อมามามาเพชรให้กูหน่อยเพชรให้กูหน่อยเพชร เพชร เพชรโอ้ยกูจะแพ้แล้วขออันนี้ได้ไหมในในเมื่อชุดนี้มันเป็นแบบหน้าขาวแล้วก็แดงใช่ไหมขอแป้งก่อนนะอย่าเพิ่งตัดเลยยอมโดนแป้งทาหน้าก็คือถ้าตัดอีกอันนึงเนี่ยผมแพ้แล้วนะก็คือแบบก็เลยขอเปลี่ยนไงก็เลยให้แต่งหน้าขาวแล้วกันรอบนี้นะ
ได้ได้
อ่ามาโอเค
หลับตารอเลย
เดี๋ยวคุณก็เลือกได้คุณก็เลือกได้คุณไม่อยากให้ผมตัดคุณก็เลือกหน้าขาวก่อนได้
ได้หลับตารอเลย
กูเหนื่อยมากเลยกูวิ่งไปเอาแป้งกูเหนื่อยคุณทุกคนยังไม่เห็นนะผมวิ่งไปเอาแป้งชั้นสองมา
หลับตารอเลย
เอาเลย อืม ฮะอะไรวะเนี่ยอย่ามาจี้ใจกันมากไปไม่ใช่เหรอ อ่ะตาคุณตาคุณเนาะ อ่าคุณคุณก็เลือกได้เหมือนกันนะคุณไม่อยากให้ผมตัดคุณก็ยอมโดนทาแป้งได้
ไม่เอาไม่เอาอันนี้เอาอันกลาง
อ่า
ฉันเชื่อใจในอันกลาง
เราจะเล่นกันจนกว่าจะใครจะมีใครสักคนสุ่มได้ชุดอ่ะ
เฮ้ยได้เพชรอีกแล้ว
เฮ้ย มึงได้เพชรอีกแล้วมึงรอดอีกแล้ว
โคตรโชคดีอ่ะบอกให้เอาอันกลางไม่เอาอ่ะ
กูเอาอันกลางแล้วเมื่อกี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วหัวอันแรกแล้วกันนะไปมาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนเพชรให้กูรอดสักทีเถอะมึงให้กูแพ้ใช่ไหมกูถามจริง โอ้โห
ไม่ได้
ผมแพ้แล้วดิไม่เอาไม่เอาขออีกอันหนึ่งเห็นไหมไอ้นี่มันหน้าแดงไงมันมีแดงด้วยมีแดงด้วยผมขออ่ะผมขอลิฟอันนี้คือเป็นบทลงโทษแทนโดนตัดนะฮะ
ได้
ขอลิฟหนึ่งอัน
ไม่เป็นไรยังไงก็แพ้อยู่แล้ว
แต่ถ้ารอบต่อไปผมยังสู้ไม่ได้ผมแพ้เลยจบเกมเลย โอเคไหม เออคุณเขียนให้เหมือนนะเว้ยคุณเขียนให้เหมือนคุณเขียนให้เหมือนด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อเหรออ๋ออ๋อ
เออเออไม่ใช่ว่าตามใจมึงอีเวน <laughs> กูว่าให้เหมือนชุด เออ
อืม
อ่ะเหมือนหรือยัง
อะไรอีก
เหมือนแล้ว พอแล้วนะ เอ
อืม
อ
โคตรเหมือน
ปั๊บ
ไม่มีเหมือนกว่านี้นะ
มันเหมือนไหมเนี่ย
โคตรเหมือน
เหมือนอยู่นะเหมือนเลยว่ะนิกว่ะเหมือนเลยว่ะเหมือนคนบ้าเลยอ่ะ นะตาคุณตาคุณ เชี่ยทำไมมึงดวงดีจังวะ ทำบุญด้วยเหรอวะเนี่ย
ทำไมทำไมมัน
เฮ้ยทำไมมึงเลือกสองอันน่ะ
กูเลือกอันเดียว
เอาไม่เอาไม่เลือกเลือกให้ประตูเดียวมึงเลือกประตูเดียวดิมึงเล่นสองประตูเดียว
อ่ะดูเร็วๆดิ
เออเลือกประตูเดียว เออเราเล่นกันประตูเดียวเราจะมาเล่นสองประตูได้ไงอ่ะคุณสองประตูได้อ่ะหรือว่าคุณประตูเดียว
เป็นตัวเดียว
<laughs> มากูแพ้ตัดแน่
อะไรวะเนี่ยให้กูเลือกเลยอ่ะ
กูไม่เลือกกูเลือกกูตัดให้มึงเปียกูตัดให้มึงเปียมา
มันขี้โกงอ่ะ
<laughs> ไม่ก็เลือกได้ก็เหลืออันหนึ่งก่อนไง
ที่ตัวเองนะแม่ง
อ่ะ โอเคตาผมเอา อ่ะได้เลย
กดหรือยังอ่ะ
คุณไปยืนรอเลยยืนรอตัดเลยถ้าเกิดผมเปิดปุ๊บมันไม่มีเพชรตัดได้เลย
ได้
โอเคนะมาเอาแล้วเพื่อนขอแล้วนะ ขอละสาธุ อย่ามาจี้ใจ เต้นอีกนิดเต้นอีกนิด
พอพอ
หนึ่งสองสามเพชร เพชรมาเพชรสักอันหนึ่งสักอันหนึ่งมา เฮ้ย โอ้ยกูหยุดไม่ได้ โอเคฮะทุกคนครับ พอใจไหมครับ โอเควันนี้
ไม่อย่าจับ
วันนี้ผมก็แพ้ไปแล้วกันนะทุกคนครับก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะมีเรื่องต้องทำป่ะมานี่ กูให้มึงตีอันเดียวกูให้มึงตีอันเดียวมันนี่ฮะ ฮะ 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 เฮ้ย อย่ามาจี้ใจกันมา บ๊ายบาย